สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นในย่านเก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีต ความอบอุ่นของผู้คน และเรื่องราวที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือ ตลาดน้อย
ตลาดน้อย
สำหรับใครนะคะที่ชอบบรรยากาศเมืองเก่า เดินชมบ้านไม้สไตล์จีนโบราณ และอาหารเก่าแก่แบบต้นตำรับ บอกเลยค่ะว่าที่เนี่ยคือสวรรค์เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาย้อนรอยประวัติศาสตร์ของตลาดน้อยกันเลยดีกว่าค่ะ ตลาดน้อยนะคะ
อืม
ตั้งอยู่แขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งย่านเนี้ยก็เป็นย่านที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลย เพราะที่ตรงนี้นะคะเคยเป็นท่าเรือรับส่งสินค้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อือหือ
ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีคนหลากหลายเชื้อชาติวัฒนธรรมเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพวกชาวจีนชาวไทยชาวโปรตุเกสนะคะก็เข้ามาเยอะมากเลยในช่วงนั้น
โอ้มีท่าเรือเยอะเลยใช่ไหมคะแต่คนต่างชาติก็ต้องเยอะตามด้วยใช่ไหม
ใช
แล้วงี้เขาจะไม่ตีกันเรื่องวัฒนธรรมเหรอคะ
่ บอกเลยว่านี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตลาดน้อยเลยถึงหลายๆคนเนี่ยมาจากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมนะคะก็สามารถมาอยู่รวมกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเทศกาลกินเจ
อืม อืม
ศาสตร์จีนพวกสถาปัตยกรรมช่วงนั้นก็จะมีเป็นศาลเจ้าคฤหาสน์เก่านะคะแล้วก็ธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยก็มาในสมัยนั้น
อือหือ
ถึงแม้ย่านนี้เนาะจะเป็นย่านที่เป็นเศรษฐกิจรุ่งเรืองแต่ก็จะซบเซาในช่วงของหลังสงครามเรือกลไฟนั่นเองค่ะจะถามว่าตลาดน้อยเนี่ยก็ยังเป็นที่สะท้อนวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมค่ะ
อ่าเนี่ยเราพูดถึงแต่ตลาดน้อยตลาดน้อยจะชินปากและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าตลาดน้อยเนี่ยเขามีชื่อเรียกเดิมนะเรียกว่าตลาดตะละเกียซึ่งมันมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนที่แปลว่าตลาดเล็ก
อืม อืมไม่แปลกใจเลยที่จะเป็นชื่อภาษาจีนเพราะว่าในช่วงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยพ่อค้าคนจีนเข้ามาค้าขายมาตั้งรกรากที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทำให้ชุมชน่เนี่ยคึกคักมากไม่แปลกที่จะเป็นชื่อตลาดตะลักเกียก็มาเรียกเป็นชื่อตลาดน้อยให้คนไทย
อ่ะ อืม ใช อืม ตลาดน้อยให้คนไทยเรียกง่าย
อื ม
ชื่อเนี่ยอาจฟังดูน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มแต่สมัยก่อนเนี่ยตลาดเนี่ยไม่ได้เล็กตามชื่อนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตลาดรองลงมาจากตลาดสำเพ็งที่โด่งดังในสมัยนั้นค่ะถือว่าเป็นตลาดใหญ่แล้วก็เป็นจุดกระจายสินค้าสำคัญของคนหลายๆกลุ่มพวกคนจีนพ่อค้าคนจีนที่เขาเข้ามาค้าขาย
เรามาพูดถึงของดีของตลาดน้อยดีกว่า
อืม
สถานที่สำคัญพูดถึงของดีเนี่ยเริ่มกันที่คฤหาสน์โซเฮงไถนะคะเป็นคฤหาสน์เก่าอายุ200ปีเลย
โอ้ ยนานมาก
ซึ่งความพิเศษของเขานะคะใต้ถุนบ้านเขาเนี่ยจะสูงโปร่งแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีเป็นสระบัวนะคะซึ่งบอกเลยว่าสวยมากคนไปถ่ายรูปเนี่ยฮิตสุดๆเลย
อืม
สายมูคนไทยห้ามพลาดเลยบอกเลย
ถูกต้อง
สายมูของเรานะคะก็มีศาลเจ้าพ่อโรงเกือกเนาะศาลนี้นะคะเป็นศาลของเทพเจ้าจีนนะคะที่มีชื่อว่า
ไฉ่ซิงเอียะอ่าฉันนึกออกฉันจำได้
อ้า ฉัน เห็นไหมล่ะว่ามันแบบว่า
มันดัง
ดังมากเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะแน่นอนว่าคนไทยเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคู่กันมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันกันเลย
อ่า อือหือ
คนไทยเชื้อสายจีนนะคะเขาก็ในช่วงวันตรุษจีนเนี่ยก็จะไปบูชาเคารพกราบไหว้กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เราพูดถึงสถานที่กันเยอะแล้วอย่าลืมว่าตลาดน้อยเนี่ยเขามีทีเด็ดที่ของกินเหมือนกัน พลาดไม่ได้ร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวรูตลาดน้อย
อ่า
เป็นร้านที่เก่าแก่มากตั้งแต่60ปีที่แล้วนะจุดเด่นคือเครื่องเนี่ยเขาจะใส่ของมันแน่นมากน้ำซุปเนี่ยเขาจะเข้มข้นแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งนะคะที่สะท้อนความเป็นจีนได้ชัดมากๆเลยก็คือร้านขายยาเสียเอียแซเสียแอะคนไทยติดผวนเนาะ
อืม ทัวร์ไทยติดผัว
<laughs> ร้านขายยาเอียแซ เป็นร้านขายยาจีนนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6เลย เขาเนี่ยก็จะมีสมุนไพรจีนขายเยอะเนาะแล้วก็ทีเด็ดคือน้ำเก๊กฮวยสูตรโบราณ บอกเลยว่าทั้งหวานทั้งหอม กินทีเนี่ย fresh มาก
พูดแล้วคอแห้งอยากไปกินเลยน้ำเก๊กฮวยอ่ะเรามาพูดถึงพิพิธตลาดน้อยกันดีกว่าเห็นว่าเพิ่งก่อตั้งเลยปีที่แล้วอ๋อ
ใช่ ซีดเลย อ่า ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
เนี่ยเป็นยังไง
มาเล่าให้ฟัง
อ่า
อ่ะพิพิธตลาดน้อยนะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่สำคัญมากสำหรับตลาดน้อยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นโรงกลึงเก่านะคะที่ใช้ผลิตชิ้นส่วนเรือแต่ว่าถูกทิ้งร้างนะคะเพราะว่าเขายกเลิกกิจการแต่ว่าก็ได้รับการบูรณะโดยกรมธนารักษ์ค่ะแล้วก็พวกชาวบ้านเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีที่แล้วเองเนี่ยค่ะ2567ที่นี่นะคะสำหรับชาวบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์เท่านั้น แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนเนี่ยเขามีส่วนร่วมกันจริงๆ เหมือนเป็นการเล่าเรื่องของบ้านมากกว่า
อ่าเป็นบ้าน
ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะลองไปเที่ยวดูถ้ามีเวลาว่างเพราะว่าประวัติศาสตร์ตลาดน้อยเนี่ยก็น่าสนใจกันเลยทีเดียว
อืม น่าสนใจมาก
พูดถึงตรงนี้แหละ ขอสรุปเลยละกันว่าตลาดน้อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ย่านเมืองเก่าเนาะแต่มันยังเป็นย่านที่มีชีวิตนะคะเป็นความทรงจำเป็นรากเหง้าของคนกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นการรวมหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่แตกต่างกันแต่มันเป็นสิ่งที่เชื่อมกันอย่างลงตัวนั่นเองค่ะ
อืม ถ้าทุกคนนะคะมีเวลาว่างเนี่ยอยากจะให้ลองไปจริงๆค่ะแล้วจะรู้ว่าตลาดน้อยเนี่ยไม่ได้เล็กแค่ชื่อค่ะแต่ว่าเรื่องราวและความอบอุ่นจากที่นี่นะคะยิ่งใหญ่จนอยากต้องลองกลับไปอีกครั้งเลยค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
อันนี้ หาแมป นี่ อืม ตรงนี้ทำอะไร อันนี้เช็คกล้องนะ
ใช่มีเช็คกล้องมีเช็คกล้องนะเช็คกล้อง
เออเช็คกล้องเช็คกล้อง ว้าว
เธอทำอะไร ซ้อมพูดเลย มาซ้อมพูดกันเถอะ
อ่า
เอามาซ้อมพูดกันนะหนึ่งสองเออจะจับเวลาด้วย อ่า หนึ่งเริ่มเลย
มา
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนไปเดินเล่นในย่านเก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีต ความอบอุ่นของผู้คนและเรื่องราวที่ยังคงมีชีวิตอยู่นั่นก็คือตลาดน้อย ดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปเดินเล่นในย่านที่มีเต็มไปด้วย
อ๋อนึกว่าคิดอะไรอยู่
จำไม่ได้
อย่างนี้เอง
อย่างเดียวค่ะ
เรามาพูดถึงของดีสถานที่สำคัญของตลาดน้อยกันดีกว่า เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คฤหาสน์โซ
โซโซโซ
โซเฮงไขไฉซิงเอียะ
ไฉซียะ
ไฉซิงเอียะ
ไฉซียะ
ชื่อพูดยากเนาะ
ไฉซียะ